สวัสดีค่ะ มามาจ้าวันนี้มาผัดกบนะคะ ผัดกบแบบบ้านๆค่ะ มาค่ะ คือกบของเรานี้หมักแล้วนะคะ เนี่ย หมักใส่กระเทียมพริกไทยทุกอย่างเลยนะคะรสดี ทุกอย่างเลยค่ะ กบน่ะหมักแล้วนะคะ ใส่น้ำมันในกระทะตั้งร้อนๆนะคะ คือสูตรนี้ยังไม่ได้ใส่กระเทียมนะคะ กบผัดผักค่ะ ผักรวมแล้วก็ใส่เห็ดนะคะ ส่วนคนอื่นๆเขาผัดกันนะคะ เขาจะใส่กระเทียมลงไปก่อนนะคะ แต่อันนี้จะใส่กบไปก่อนค่ะ ใส่กบกับพริกไปก่อนค่ะ กบผัดพริกกระเทียมจ้า พอกบเหลืองได้ที่แล้วนะคะ แป๊บเดียวค่ะกบเนี่ยเพราะว่าเราหั่นแล้วนะกบ แล้วก็ใส่กระเทียมลงไปค่ะ กระเทียมนี้ไม่สับนะคะ หั่นเป็นแว่นๆเอา มันถึงเหมือนขากบค่ะ โอ้ยกลิ่นไปทั้งบ้านเลยทีเนี้ย ง่ายๆนะคะ ผัดซ้ำมาปีเลยจ้าเนี่ย ผัดซ้ำมาปีบ้านเฮาละจ้าใส่ทุกอย่างจ้า ใส่ทุกอย่างจ้า เปิดลมด้วยนะคะไม่งั้นจะกินเลย กินพริกเนาะ อืมเสียงดังไปหน่อยนะคะวันนี้ ผัดพริกเนาะไม่ได้ไปผัดข้างนอก พอหอมแล้วนะคะ ผัดกบแบบนี้นะคะ ใส่เห็ดผึ้งฝรั่งค่ะ ใส่ผักค่ะ ผัก ผักนี้มันจะเป็นผักบัวบ้านเรานะคะเนี่ย เหมือนผักบัวบ้านเราแล้วก็ผักกะหล่ำดอกค่ะ ผักกะหล่ำธรรมดานะจ๊ะไม่ใช่กะหล่ำดอก ใส่เห็ดลงไปเลยจ้ะพอกบเราสุกแล้วก็ใส่เห็ดลงไปค่ะ เห็ดผึ้งฝรั่ง ผัดเยอะเลยนะวันนี้ผัดไปกินหลายวัน เพราะพรุ่งนี้ทำงานแล้วเนาะวันจันทร์ ผัด ทุกอย่างปรุงหมดแล้วนะคะ เห็ดก็ปรุงแล้วค่ะก่อนผัด เห็ดเท่ากับปรุงรสเจอเจ้าจ้าจึงผัดน่ะ เห็ดนี้ปรุงด้วย พริกไทย เกลือรสดีแล้วก็ผงชูรสนะคะ ก่อนจะเอามาผัดเนี่ย เห็นไหมคะ อืม ทุกอย่างปรุงหมดแล้วนะคะ ผักที่ใส่เนี่ยนะคะ คือ หลังจากที่เราผัดแล้วเนาะ เห็ดนี้คือลวกแล้วนะคะ เห็ดน่ะ เก็บมาแล้วก็ล้างแล้วจ้ะ ล้างแล้วก็เอามาลวก ลวกแล้วก็เอาไปเข้าช่องแข็งไว้เนาะ ตู้แข็งเรานั่นแหละจ้ะ อืม เห็นไหมคะ ผัดเห็ดใส่กบ ผัดเห็ดใส่ผักรวมจ้า รวมเห็ดผึ้งฝรั่งด้วย ผัดเยอะมากๆเลยนะ ทานผักเยอะๆเนาะ อืม ก็เสร็จแล้วนะคะ นี่ค่ะ ผักปลูกเองทั้งนั้นเลยนะคะ หน้าบ้านนะคะ เห็นไหมคะ ผัก กระเทียม สวยไหมคะ เวลากินเนี่ยผักอะไรเนี่ยเนาะ เราก็ไปถอนมาใช่ไหมล่ะ เอาลงดินไว้ตั้งแต่เดือน มีนานะคะ ผักเนี่ย เห็นไหมคะ จะไปถอนขึ้นมา กระเทียมก็ใบใหญ่ยาวสวยมากๆเลยนะคะ เนี่ย เอามาผัดใส่กบวันนี้แหละค่ะ อร่อยมากๆเลยค่ะ อืม พอเห็ดเราสุกนะคะ กบนี้แป๊บเดียวนะคะ กบอ่ะ เพราะว่ากบมันตัวไม่ใหญ่นะเนาะ มันก็กบเอฟบ้านเราเนาะ อันนี้มันกบตัวนิดๆเนาะ แล้วก็สับแล้วด้วย หลังจากนั้นเราก็ใส่ผักลงไปเลยนะคะ ร้อนแล้วเนี่ย เห็นไหม ไม่ต้องผัดนานนะคะ เพราะว่าพอกรอบค่ะ แล้วก็ใส่กะหล่ำลงไปค่ะ ผักกะหล่ำ กะหล่ำ พอใส่กะหล่ำลงไปแล้วคนก่อนนะคะ เพราะว่ากะหล่ำนี้เขาจะผัดนานกว่าผักไอ้นั่นเนาะ เหมือนกระเทียมอ่ะ เห็นไหมคะ ใส่กะหล่ำไปก่อน โอ้โห ผัดกะละมังเริ่มเลยนะเนี่ย ใส่กล่องสี่ห้ากล่องไว้นะคะ เข้าตู้เย็นไว้ เวลาเราไปทำงานเลิกงานมาเหนื่อยๆเนี่ย เราไม่ต้องทำกับข้าวนะคะ ราดเลย ราดไฟเลย อร่อย คือทุกอย่างเรานี่หมักแล้วนะคะ ไม่ต้องปรุงเวลาผัด อืม ขี้เกียจยกขวดนั่นขวดนี้เนาะ อืม ส่วนกบเวลาหมักนะคะ ใส่พริกไทยเยอะๆ เวลาผัดนี่เขาจะหอมค่ะ ทีนี้ผักบัวหรือ ผักนี่นะคะ ในกระเทียมเราเนี่ย เอาลงไปพอทุกอย่างสุกแล้วนะคะ เอาลงไปเลยจ้ะ เห็นไหม เอาลงไปผัดเลยจ้ะ ผัดเผ็ดกบ ใส่ผักรวมจ้า รวมด้วยเห็ดผึ้งฝรั่งด้วยนะคะ ทานผักเยอะๆกบนิดๆ พอดีเป็นเชือกกบเนาะจ้ะ สิเห็นกบบ่บุนี่ <laughs> คือผักหลายแต่ว่า เมื่อกี้นี้ชิมแล้วนะคะ คือรสชาติก็จะจืดไปหน่อยค่ะ ก็ใส่น้ำมันหอยลงไปเลยนะคะ แต่จะไม่ใส่เกลือค่ะ กลัวมันเค็ม ใส่น้ำหอยลงไปเลยนะคะ โอ้โห น่าทานมากๆเลย ทีนี้ ผัดเราก็จะเสร็จแล้วนะคะ ผัดกบค่ะ ผัดกบ ผัดกบใส่ผักรวมจ้า เดี๋ยวเอาให้ดูนะคะ เสร็จแล้วค่ะ น่าทานไหมคะ ผัดเผ็ดกบใส่ผักรวมจ้า แค่นี้นะคะ คลิปนี้ขอบคุณทุกๆคนทุกๆคนนะคะ ที่แวะเข้ามารับชมผัดกบค่ะ น่าทานไหมคะ?